สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันกับ แอดยีนเช่นเคยนะคะ กับแนวทางหุ้นนะคะ ฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ เน้นสองตัวบนล่างนะคะ ก็ ก่อนที่จะไปรับชมวันที่ ยี่สิบสอง ก็มาสรุปวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ตัวเด่นมาหรือไม่มานะคะ ก็คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้าก็ลุ้นๆด้วยกันนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ มาสรุปกันก่อนนะจ๊ะ ให้เด่นที่ ห้า กับ สี่ นะคะ ห้า กับ สี่ นะคะ วิ่งรูดที่ ห้า กับ สี่ นะคะ แนวทางมาทั้งสองตัวจ้ะพี่น้องจ๋า แต่แอดยีนจะเจาะ เข้าหรือไม่เข้านะคะ มาดูกันนะคะ รอบเช้ามา สาม สี่ สอง กับ แปด แปด ห้า นะคะ แปด ห้า ห้า แปด โอเคนะคะ เน้นตัวเป๊ะด้วยวันนี้ มาตัวกลับนะคะ แต่ สี่สอง หายไปไหนจ้ะพี่น้องจ๋า สี่สอง หลุดนะคะ มาแต่ตัววิ่งนะคะ ตัววิ่งรูดนะคะ สี่สอง สำหรับรอบบ่ายก็หลุดไปนะจ๊ะ รอบบ่ายตัวเด่น ตัวเด่นไม่มานะคะ มาแต่รอบเช้านะคะ ตัวเด่นมารอบเช้าหมดเลยนะคะ สำหรับสายวิ่งสายรูดนี่ ถ้าวิ่งห้าก็ได้ห้าแปดแปดห้านะคะ วิ่งสี่ก็ได้สี่สองสองสี่นะคะ ก็ถ้าใครยกไปทั้งคู่นี่ก็โชคดีมากๆเลยนะจ๊ะ ตัวเจาะก็ได้นะคะ ห้าแปดแปดห้านะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่โชคดีไปนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังไม่โชคดีก็รอลุ้นต่อนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นวันของเราบ้างนะคะ ก็ไปลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบสอง กันเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เดือนหก ปี หกสี่ นะคะ กับฮั่งเส็งเช้าบ่ายนะคะ เน้นสองตัวบนล่างนะคะ ก็ให้เด่น เจ็ด กับ ศูนย์ นะคะ วิ่ง เจ็ด วิ่ง ศูนย์ นะคะ รูด เจ็ด รูด ศูนย์ นะคะ ก็เจาะให้เน้นๆทุกคู่จ้ะพี่น้องจ๋า สำหรับ เจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ด ก็ให้ตัวเด่นคู่กันเลยนะคะ คู่ที่ชอบนะคะ ก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด แล้วก็ เจ็ดเจ็ด กันเบิ้ลนะคะ แล้วก็ ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์เก้า แล้วก็ เก้าเก้า นะคะ กันเบิ้ลด้วยนะคะ ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้เพื่อชมไว้ เพื่อชมเป็นแนวทางนะคะ ท่านไหนไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะคะ รอป้ายต่อไปนะคะ รอป้ายที่เราชอบจริงๆนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปใหม่ๆคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆกันทุกคนจ้า สวัสดีค่ะ